ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง ก่อนที่จะไปตัดผ้านะฮะ เราต้องเช็ค pattern ก่อนนะที่เราสร้างไว้นะฮะกางเกง พอมีนักเรียนทางบ้านถามมานะฮะ ผมต้องอธิบายให้ฟังนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดูวิธีเช็คนะฮะผมจะเช็คเอว นะครับเอว สะโพก เป้า นะฮะแล้วก็ต้นขาเมื่อวานก็ถามเรื่องต้นขามานะฮะ เอาที่เป้าก่อนนะฮะเป้ากางเกงวัดยังไงครับ เนี่ยฮะเป้ากางเกง27นิ้วเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ27นิ้วนะครับ พอเราสร้างเสร็จเราก็ต้องเช็คก่อนว่ามันได้27ไหมนะฮะ ดูนะฮะที่ผมจุดไว้เนี่ยนะฮะจุดนี้นะครับดินสอนะฮะ ถึงจุดนี้นะครับเนี่ยฮะ อันนี้ของเป้าของชิ้นหน้านะครับ เป้าชิ้นหน้าเราเช็คเลยครับได้เท่าไหร่12นิ้วนะครับเนี่ย12นิ้ว นะครับ เป้าชิ้นหลัง จากจุดนี้ ถึงจุดนี้เป็นเป้าชิ้นหลังนะครับ เวลาเราสร้างแบบเราต้องเช็คทุกตัวนะครับเผื่อเราคิดตัวเลขผิด นะ27พอดีเลยฮะ27นิ้วแสดงว่า pattern เราสร้างถูกนะเรื่องเป้านะครับ นะฮะ เวลาเราเช็คเป้า ให้เช็คก่อนทำขอบนะฮะเพราะว่าเป้าจริงอยู่ตรงนี้เป้าจริงอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยฮะ นะครับ ไม่ใช่ทำขอบ แล้วก็มาเช็คอันนั้นเป้ามันจะขาด จริงๆแล้วมันไม่ขาดนะฮะเพราะเราสร้างเป้าเต็มไว้นะฮะ27นะฮะ จบนะครับเรื่องเป้า2เรื่องสะโพก นะฮะสะโพก ตัวนี้ ผมสร้างไว้ที่90นะครับ สะโพกนี่ผมสร้างไว้ที่90 90หาร2นะฮะ90หาร2ก็เท่ากับ45นะครับ45เซนนะครับ มันมีนิ้วกับเซนปนกันนะครับ ผมมันถนัดทางนี้ทำมานานแล้วมันก็เลยต้องตามเนี้ยครับ มันมีนิ้วกับเซนผสมกันนะฮะ พอเราใช้หลักของผู้หญิงนะครับ ดูวิธีเช็คเป้า เส้นดินสอนะครับ เส้นดินสอ อันนี้คือชิ้นหน้านะฮะ ถ้าช่าง จะเข้าใจ แต่ถ้ามือใหม่ งงครับยังไงก็งง นะเอาช่างดูให้ดีนะครับเผื่อไปเย็บใส่เองที่บ้านนะครับ พวกแม่บ้านนะครับนี่ฮะเป้าชิ้นหน้านะครับเช็คเลย22นะครับ22เป้าชิ้นหลังเอ้ยไม่ใช่เป้าสะโพกชิ้นหลัง นะฮะ สะโพกชิ้นหลังคือสีแดงเนี่ยฮะ ตะกี้เราหาร2แล้วได้45นะตกนี่ฮะ45นะฮะ ผมต้องการ 1.5 พอดีเลยครับเนี่ย 1.5 อันนี้วิธีเช็คสะโพกนะครับ เช็คแล้วให้ได้ 1.5 ใช่ไหมทั้งตัวมันมี4ชิ้นนะฮะทั้งตัวเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งมันก็อีก 1.5 รวมแล้วเป็น3เซน เท่ากับกระโปรงอะครับ เนี่ยฮะเอาใหม่ครับทวนครับ สะโพกหน้า22ขยับไม้บรรทัด ต้องการ45เนี่ยที่ผมขีดเนี่ยฮะคือเผื่อหลวม 1.5 วิธีเช็คสะโพกนะฮะ อ่ะอันที่สาม ที่ก็ถามมาเนี่ยเรื่องสำคัญเลยเนี่ย เขาบอกว่ามันต้อง วิธีเช็คต้นขาเนี่ยฮะ21นิ้วเนี่ยฮะ21นิ้วนะฮะ ต้นขาเนี่ยผมเช็คอย่างนี้เลยนะฮะ ต้นขาหน้าเนี่ยผมเช็คตรงเป้าเลยฮะตรงเส้นเป้านี่ฮะ จุดนี้ถึงจุดนี้ มีนิ้วผสมอีกแล้วครับ นะ10กับอีก1ขีดนะฮะอันนี้ออกขีดไว้ก็ได้ครับ อันนี้ชิ้นหน้านะฮะ นี่ชิ้นหน้านะครับ นี่ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ตัวเลขที่เราวัดมา21นะครับ21เนี่ยตกเลข21นะฮะ ให้บวกแล้วให้ได้2นิ้วครับ นะทักหรือ5เซนนะครับ เนี่ยวิธีเช็ค ต้นขาให้เหลือ2นิ้ว หรือ5เซนไม่ใช่เช็คตรงนี้นะครับ เช็คตรงเป้าเลยครับเช็คตรงนี้ไม่ได้นะครับเช็คตรงนี้มันจะขาด นะครับ แล้วเดี๋ยวเอว ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะฮะเอวนะครับ เพราะตอนนี้มันเช็คไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันต้องปิดเกจก่อน นะครับ เนี่ยฮะผมลอกมาจาก แพทเทิร์นตัวนี้ผมลอกมาจากชิ้นหน้าคือเส้นดินสอเนี่ยครับ อันนี้ผมลอกมาจากชิ้นหลังนะครับ นะทุกอย่างลอกออกมานะฮะชิ้นหลัง ชิ้นหน้า เดี๋ยวผมทำเอวให้ดูเลยครับ ไม่รู้ว่าเวลามันจะทันไหมจะพอไหม โอเคครับตอนนี้ได้6 นาที พอไหวครับ ถ้างงตัวนี้ถ้างงเรื่องเช็คเป้าตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้เช็คก็ได้ครับ เนี่ยเช็คตัวนี้ก็ได้ครับ เนี่ยเป้าหน้าเท่าไหร่12ไหมฮะ12ขาดนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนิดเดียวนะ ฮะ27เห็นไหมฮะ เช็คอย่างนี้ก็ได้ฮะ สะโพกหน้าเท่าไหร่22ไม่รู้ตกเฟรมหรือเปล่า เนี่ยเราต้องการ45นะฮะ22เราต้องการ45นะฮะ 1.5 ต้นขา10 นิ้ว1กระเบียด ต้นขาเราต้องการ21นี่ฮะ ทำคนเดียวชอบตกเฟรมครับ นี่ฮะ21เนี่ยต้นขาบวก2 นิ้วครับเนี่ยนี่บวก2 นิ้วเนี่ยฮะ ยังไงก็ใส่ได้ครับ โอเคครับเอามาดูวิธีทำขอบ เอาชิ้นหน้าก่อนครับ อันนี้ขอบปกตินะครับ ขอบปกติใครอยากได้เอวสูงก็ เพิ่มขึ้นไปเลยครับไม่ต้องไปสร้างใหม่นะฮะ ใครอยากได้เอวสูงเท่าไหร่สูง3 นิ้วก็เพิ่มขึ้นไปเลย ใครอยากได้เอวต่ำก็ลดลงมานะครับ อันนี้เอวปกตินะครับ ชิ้นหน้าผมเอาลง1 เซน นะ อันนี้1นิ้ว1นิ้ว3เซน3เซนครับโทษทีครับ อันนี้วิธีทำขอบ วิธีทำขอบกางเกงนะฮะ แล้วไม่ต้องไปเช็คเป้าแล้วนะครับเป้าเช็คครั้งเดียวนะฮะ ถ้ามาเช็คอย่างนี้มันจะหายไปเนี่ย1เซนนี่มันจะหายไปแต่มันไม่หายหรอกครับ พอเราสร้างไว้ที่27นะครับ กากบาทไว้สะโพก หน้า นะฮะ แล้วเราก็พับอีกทีนะฮะ โอเคไหมเราก็แต่งให้สวยงาม โอเคครับ ชิ้นหน้า อันนี้เอวหน้านะฮะ ติดไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คเอวอีกทีว่ามันได้ไหมนะครับ เอวหลัง ปิดเลยครับปิดเกล็ดเลยครับ ข้างหน้าลง1เซนข้างหลังลง เศษครึ่งหรือครึ่งนิ้วอะนะฮะ 1.5 ลงนะฮะ ครึ่งนิ้วกว่าๆนิดนึงโค้งเลยครับ3เซน3เซน ข้างหน้าลง1เซนนะครับข้างหลังลง 1.5 ไม่ต้องกลัวเป้าหายนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ เอาฮะ ไหนๆเราก็เอาไหนๆเอาให้จบไปเลยครับ สร้างเป็นนะแม่เสื้อสร้างแม่กางเกงสร้างได้แล้วทำขอบไม่เป็น เช็คไม่เป็นก็ จะมีปัญหานะฮะ แล้วเราก็มาแก้เส้นนี้หน่อยเส้นนี้ใหม่ครับตัวเนี้ย แก้เกล็ดตัวนี้ครับ อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาก็ใช้สายตาก็ได้ฮะให้เกล็ดนี่หาร2ครับ โอเคครับ นี่ฮะ ที่ตรงนี้ตัดมาจากตรงนี้นะฮะ กากบาทไว้ อันนี้หลัง วิธีทำ ก็คว่ำนะฮะอันนี้คว่ำนะฮะ กี่นาทีแล้วไม่รู้เนี่ยฮะ12แล้ว12 นาทีแล้วไม่รู้ว่าจะส่งยากไหม ต้องลองดูครับ เมื่อกี้เอวเรายังไม่รู้เลยนะว่ามันจะถูกหรือผิดนะ แต่เราหาไว้ตัวเลขหาไว้ที่เท่าไหร่68เนี่ยฮะเอว68นะฮะ68เซนได้กี่นิ้ว68 26 นิ้วครึ่งนะฮะ เราก็เช็คนี่เลยครับ เช็คเหมือนกระโปรงอะครับ ถ้าเป็นงานหน้าร้านนะฮะเช็คอย่างนี้นะครับ นี่ฮะถ้าเป็นงานหน้าร้านนะให้ดูเส้นกลางนี่นะฮะ ถึงกี้ได้เท่าไหร่26 นิ้วครึ่ง นะฮะ ตกตรงนี้ฮะ26 นิ้วครึ่ง อันนี้เผื่อไว้ 0.5 ครับ กันหดนะครับ เผื่อขอบไว้ 0.5 พอดีแล้วครับ นะเผื่อตรงนี้ไว้ 0.5 0.5 26 ครึ่งอยู่ตรงนี้ฮะพอเย็บมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะได้26 ครึ่งพอดีนะครับ อันนี้ทบผ้า นะฮะ แล้ววิธีทำพวกสาบหน้าเนี่ยฮะสาบซิป กระเป๋าให้ไปดู คลิปกางเกงขาสั้นครับ โอเคครับ วิธีเช็คนะฮะเอวผ่านละ26 นิ้วครึ่งก็เท่ากับ68สะโพก90เช็คแล้วเนี่ยสะโพกเนี่ย90เป้า27ผ่านทุกอย่างผ่านหมดครับ ต้นขา21 21ตกตรงนี้ฮะบวกไว้2 นิ้ว แล้วนักเรียนถามว่าแล้วถ้ามัน ไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึง2 นิ้วนิดหน่อยไม่เป็นไรครับนิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้านิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยตึงนะครับ แล้วก็เพิ่มขาเอาเพิ่มตรงนี้เอาครับเนี่ยฮะเพิ่มตรงนี้เอาครับ ช่วงนี้ฮะ โอเคครับวิธีเช็คกางเกงครับ